นี่เราจะมาเปลี่ยนสีสันของเพลงให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นกับสไตล์เพลงป๊อป เพลงแรกในวันนี้จะเป็นเพลงที่ให้อารมณ์ซึ้งๆกับ V เจ็ด ครับปั๊ม เดินมาไกลๆมองไม่ค่อยชัดเข้ามาใกล้ๆสวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นับจากที่ปั๊มโชว์มา สองสาม สัปดาห์แล้วสินะ นะครับ จับได้จากคำ Comment ของ commentator ทุกๆสัปดาห์ เราก็มีความรู้สึกว่า ปั๊มเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีทักษะ ในการร้องเพลง มาอยู่แล้วก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ แต่ว่าหลังจากที่เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้เรียนกับบรรดาเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์สูงๆแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ
ก็ น้ำปั่นรู้สึกว่าน้ำปั่นมีความ กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะแล้วก็แบบ เรื่องเต้นอย่างตอนแรกก็แบบเต้นไม่เป็นเลยค่ะแบบไม่ได้เลยแม้แต่จะอะไรสักอย่างแบบครูเป็ดจะบอกว่าแบบ ตอนที่ออดิชั่นครูเป็ดบอกว่ามือขวานะคะแบบอย่าตกค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็แบบรู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะแล้วก็กล้าที่จะเต้นมากขึ้น
คือในที่สุดมันไปโดยธรรมชาติไม่ไม่ต้องจำใช่ไหมครับอันนั้นคือดีที่สุดดีกว่าจะต้องไปจำว่ามือซ้ายมือขวายกนิ้วนี้นิ้วชี้ยกนิ้วโป้งนั่นจะยุ่งไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เห็นบ่นกับครู ว่า รู้สึกเหงาเหงา เนื่องจากเพื่อนที่โรงเรียนไม่มีมาเชียร์กันบ้างเลย อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนเลยแล้วก็อยากเจอมากค่ะ
ตอนนี้น้องปั๊มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆมาเชียร์กันบ้างหรือเปล่ามีไหมครับเพื่อนๆน้องปั๊มมีไหมครับ ไหนโน่นโน่นทั้งหมดเลยเอาขอเสียงดังกว่านี้อีกหน่อย โอเคมาแล้วนะครับทักทายกันนิดนึงไหม
ก็สวัสดี ทุกคนนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเพื่อนๆทุกคนค่ะ
โอเคครับพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพบกับ V เจ็ด ปั๊มครับ
หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่น
วีเจ็ด ปั๊มนักล่าฝันตัวแม่ประจำบ้านปีนี้ครับ กับโจทย์เพลงอยากหยุดเวลาของสรัญญา
อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมอง
ฉันเริ่มจะใจหายเมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจแตกสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่เธอคง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้
ไว้ นานเท่านานก่อนเธอต้องไป
วี เจ็ด ปั๊มครับ เชิญคุณไก่ครับ
ครับสวัสดีครับปั๊ม
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยผิดหวังกับเสียงร้องของปั๊มนะครับ นะครับ ในเรื่องของเทคนิคการร้องเช่นเดิมนะ เราเราพูดกันในเรื่องขั้น advance นะสำหรับสำหรับน้องปั๊มเนี่ยเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นนักร้องแล้วนะครับ จุดที่ร้องเพลงเนี่ยพี่อยากจะลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าหนึ่งในเรื่องของการแบ่งคำ groove คำเรายังรู้สึกว่าหนืดยืดไปนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถ groove มันจะทำให้ฟังสมัยใหม่ฟังสมัยใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อันนี้มันมีช่วงเพี้ยนๆอยู่ด้วยนะครับตรงช่วงท่อนฮุกแรกอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเดินลงบันไดมาซึ่งพี่ไม่เห็นด้วยกับการที่ มาเดินลงบันไดในช่วงฮุกซึ่งเป็นช่วงสำคัญมาก พี่ว่ามันน่าจะไปเดินตอนที่เป็นอาจจะเป็น verse สองหรืออะไรเงี้ยดีกว่านะครับแล้วก็ เสียงร้องวันนี้พี่ว่าแข็งไปหน่อยมันยังมีเรื่องของ dynamic มีเรื่องของของเสียงลมเสียงอะไรที่ได้ใช้เยอะเลยบางทีเราอาจจะไม่เข้าถึงอารมณ์มากพอสายตาแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถือว่าเป็น ตัวแม่ทีเดียวในในซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากเห็นการพัฒนาไปมากกว่านี้ครับโชคดีครับปั๊ม
ขอบคุณค่ะ
พี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องปั๊มครับ
สวัสดีค่ะ
อยากหยุดเวลาแม้อยากจะหยุดเวลาแล้วก็ฟังน้องปั๊มร้องเพลงต่อไปเลยนะครับ น้องปั๊มเป็นคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงดีอยู่แล้วนะครับเสียงเพราะมากวันนี้ทำได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การร้องหายใจกรุ๊ปของคำนะครับเป็นไปตามที่พี่คาดไว้เลยนะครับมีอยู่ที่เดียวครับตอนฮุกแรกอย่างที่พี่ไก่บอกอันนั้นคงคงเพี้ยนไปนิดนึงกลัวตกบันไดนะครับกระโปรงอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับเลยต้องระวังตัวด้วยวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยครับขอให้เก่งขึ้นกว่านี้ต่อไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
ผมอยากจะเสริมที่พี่ไก่พูดนะครับ คือว่าการที่จะลด เสียงที่มันกระด้างลงไปเนี่ยคือเวลาน้องปั๊มร้องเนี่ยมันจะมีเสียงที่เขาเรียกว่า resonance ถ้าถ้าไม่เข้าใจนะครับเสียง resonance มันจะเป็นเสียงที่ก้องๆอยู่ใน อยู่ในโพรงปากเนี่ยช่วงปากตรงนี้นะเพดานที่มันกระทบเพดาน เวลาที่เราตะเบงมันออกมาแรงๆชัดๆเนี่ยบางทีมันจะทำให้เพี้ยน วิธีการก็คือว่าเราจะต้องขยับไมค์นิดนึงคือคนเวลาเขาร้องเพลงใช้เสียง resonance เนี่ย เขาจะขยับไมค์ คือ ไมค์อยู่ห่างแค่ไหนมันก็จะได้ยินได้ดังนะครับเมื่อสักครู่ผมเข้าใจว่าถ้าเกณฑ์ตรง พี เอ เนี่ยก็อาจจะเกือบแดงได้ มันจะมีบางคำนะฮะเพราะฉะนั้นไมค์ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่กับที่เสมอไปเราขยับได้มันจะทำให้เรารู้จะทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึก relax มากกว่านี้ ประเด็นก็คงจะอยู่ที่ว่าร้องยังไงให้มันฟังผ่อนคลายฟังดูแล้วเวลาเราร้องเสียงสูงๆดังๆไม่หนวกหู นอกนั้นดีหมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ปั๊ม โหวต V เจ็ด ครับ